iPhone Air ให้กล้องตัวเดียวไม่พอ มันยังตัดฟังก์ชันในโหมดวิดีโอไปอีกก็วันนี้มีนัดเพื่อนแถวๆทองหล่อไว้นะ เดี๋ยวจะไป test กล้อง iPhone Air นะ หลายคนอาจจะรอคลิปนี้อยู่ กล้อง iPhone Air ที่มีเลนส์เดียวเนี่ยเอาไปใช้งานจริงมันจะ work ไหม ผมจะใช้ลากยาวเลยนะ ตอนนี้แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ถึงคอมมอนทองหล่อแล้ว เมื่อกี้ผมดูแบตมันลดลงเหลือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะปาเดี๋ยวรีบไปหาเพื่อนต่อ
เดี๋ยวนะ
อ่านี่นะทุกคนเพื่อนผมเองเป็นเพื่อนสมัยมกรุงเทพ เราให้เลือกจะเอา Pro Max หรือเราจะเอา Air ถ้าเป็นผู้หญิง
กำลังจะไปซื้อแต่คิดว่าน่าจะซื้อ สิบเจ็ด Pro Max
ไม่ชอบแบบความบาง
มันมีกล้องเดียว
เนี่ยเดี๋ยวลองไปถ่ายเดี๋ยวมันจะรอดหรือเปล่าเนี่ยกล้องเดียวอ่ะตอนนี้แบตเตอรี่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวจะลองมาถ่ายรูปยาวๆดูนะสักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วกันตอนนี้บ่ายสามสิบห้ามุมกล้องแคบมากอันนี้ระยะ หนึ่งเอ็กซ์ นะทุกคน iPhone สิบหก นะระยะ หนึ่งเอ็กซ์ เท่ากัน นี่รูปที่ได้เดี๋ยว insert รูปอีกทีแล้วกันจะได้เห็นชัดๆอันนี้ iPhone สิบหก ระยะ ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ โอ้ยอันนี้กว้างกว่าเยอะเลย
โดนัทอยากถ่าย Gen Z อ่ะ
iPhone สิบหก ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ นะความต่างเป็น Gen Z
โดนัทเดี๋ยวกูไปยืนตรงนู้นนะ
อันนี้ลองใช้ระยะ สองเอ็กซ์ นะทุกคน นี่ทุกคนผมรู้สึกว่าของ iPhone สิบหก มันจะกว้างกว่านะ เหมือนของ iPhone Air ระยะ สองเอ็กซ์ จะแคบกว่า อ่าโอเคมามุม สี่สี่ มั่งนะ iPhone Air ระยะ หนึ่งเอ็กซ์ อันนี้ iPhone สิบหก ระยะ ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ นะทุกคน โอเคมาลองมุมที่แบบว่าขาเรียวมั่งนะ หนึ่ง สอง สาม iPhone สิบหก เนี่ยมีระยะ ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ ข้อดีคือมันทำให้แบบอะดูขายาวชอบแบบไหนของ
อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
iPhone Air เหรอสวยหรือว่าอันนี้มันดูปลอมอันนี้มันดูเรียวกว่าเนาะ
เออ นี่รู้สึกว่าอันเนี้ยอันเนี้ยคือของจริงแต่อันเนี้ยคือปลอม
ถ่ายรูปมาเกินครึ่งชั่วโมงแล้วนะแบตเตอรี่ iPhone Air เหลือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ จากตอนแรกเท่าไหร่ว่าจะไม่ได้ iPhone Air ให้กล้องตัวเดียวไม่พอ มันยังตัดฟังก์ชันในโหมดวิดีโอไปอีก ใน iPhone สิบหกอ่ะมันจะมีโหมดภาพยนตร์ถ่ายวิดีโอเป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอแต่ว่าใน iPhone Air มันไม่มีโหมดภาพยนตร์นะ แล้วมันก็ข้ามไปโหมด slow motion เลย มันตัดโหมดภาพยนตร์ออกในวิดีโอด้วยนะ เนี่ยเทียบให้ดูเลยโหมดที่มีโหมดภาพยนตร์กับไม่มีโหมดภาพยนตร์เห็นปะความสวยคนละอย่างเลยอ่ะมีโหมดภาพยนตร์คือแบบว่าเบลอหลังได้สวยกว่า
วิดีโอสวย
ใน iPhone สิบหก เป็นไง
วิดีโอ iPhone สิบหก สวยกว่า อันนี้มึงมึงถ่ายเตี้ยหรือว่าทำไมมันดูเตี้ยเตี้ยวะ
ระยะ ระยะกล้องมันมีแค่ระยะเดียวไง
คือสำหรับกูอะกูรู้สึกว่ามุมกล้องมันแคบ
เออใช่มุมกล้องมันแคบ ถ้าถ่ายจาก iPhone สิบหก ที่มันมี ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ อะคืออย่างน้อยอะถ่ายรูปสดอะมันก็ยังดูดีกว่า แต่อันเนี้ยคือดูถ่ายรูปสดดิ <laughs> คนเนี้ยโปรไฟล์ไม่ธรรมดานะ ไม่ได้ดูเตี้ยแบบในรูปแน่นอน เพราะว่าดีกรีนางงามนะ แล้วก็เป็นดารามาก่อนนะไปหาเองว่าเป็นใคร โอเค ตอนนี้ผมก็ถึงคอนโดแล้วนะทุกคน เวลา ห้าโมงนะนิดๆ แบตเตอรี่เหลือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็มีจับ map กลับมาพอลงทางด่วนแล้วผมก็ไม่ได้เปิดแล้ว คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวกล้อง iPhone Air เป็นหลักนะ ไม่ได้รีวิวเหมือนคลิปที่แล้วนะ ที่แบบว่าเรารีดประสิทธิภาพแบตเตอรี่อะไรเงี้ยใช้งานทั่วไปจริงๆ ไม่ได้ต้องรีดอะไรขนาดนั้น เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดให้ผมใช้เป็นเครื่องหลักเครื่องเดียว ผมว่า iPhone Air ก็ไม่เหมาะ ก็คืออย่างที่กรุ๊ปบอกเลย ขนาดกรุ๊ปเป็นผู้หญิงอ่ะ คือตัวกรุ๊ปเองถ้าเกิดกรุ๊ปจะเอาอ่ะกรุ๊ปจะเอา สิบเจ็ด Pro Max อยากได้ สาม กล้องเหมือนเดิมดีกว่า คลิปรีวิวนี้ก็คงทำให้หลายคนตัดสินใจได้นะว่าถ้าเกิดจะเอา iPhone Air เครื่องเดียวมาใช้กล้องเป็นหลักอ่ะอาจจะต้องลองคิดใหม่